ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่ผมแทนเด็กบนดอยนะผมวันนี้ผมเนี่ยผมอย่างที่เห็นเลยนะผมผมจะมาจุดประทัดนะผมซึ่ง สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยอ่าก็คือมีฝนตกมานะผมก็เลยสามารถจุดได้พื้นที่มันแห้งดีนะผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเรามาจุดกันนะผมคือตอนนี้มีเสียงจักจั่นหรือเปล่าไอ้พวกนี้รบกวนหมดแล้วผมมันถึงช่วงฤดูแบบนี้แล้วผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเก็บให้ดูนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคครับผมอันดับแรกนะผมนี่ตอนนี้ผมก็ได้เต็มตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาจุดประทัดผีเสื้อกันเลยนะผมนี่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 ประทัดผีเสื้อครับผมซึ่งถ้าเราจุดแล้วมันจะบินขึ้นไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม มา นี่ไง โอ้โห พี่น้องครับพี่น้องเห็นทางกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเอาใหม่นะฮะ อ่ะ นี่ โอเค โอ้โหตัวนี้ไม่ค่อยขึ้นนะผมแต่ก็สวยอยู่นะ มา ตัวหนึ่งครับผม มา โอ้โหตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะผมโอเค จุด วิวปั๊มนะฮะ นี่ โอ้โห อะไรวะ รอบนี้ครับผมดอกไม้ไฟครับผม ดอกไม้ไฟนี่บอกเลยว่าถ้าจุดตรงคืนนี้สวยดีนะ นี่ไง อ่ะสองอันดีกว่า อ้าว นี่อันนึงจะดับแล้วยังไอ้นี่นี่จะประมาณเนี้ยนี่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 ดอกไม้ไฟสวยดีนะ โอเค โอเค นี่ไง มา รอบนี้ผมประทับหมุนหมุนนะครับผม อ่ายังไม่หมดนะ รอบนี้ประทับหมุนหมุนนี่แบบนี้คือถ้าจุดตรงคืนนี้แสบตาเลยนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะ โอ้โหนี่ไงโอ้โห พี่น้องครับสายตาเสียเลย มา นี่จะประมาณนี้ผมประทับหมุนหมุนนะฮะ ถือว่าสวยนะตัวนี้สวยมากเลยรอบสุดท้ายครับผมมา จุดพลุกันให้ดูนะครับผม นี่ผมได้เตรียมตัวไว้ที่นี่แล้วเดี๋ยวมันจะยิงไปทางนู้นนะ มีกี่นัดนะสามสิบนัดหรือเปล่ายี่สิบนัดหรือเปล่ามา โอเค โอ้โหเป็นสีเลยฮะ นี่นี่ นี่ โอ้โหเป็นสีเลยนะฮะ อ่ะ โอ้โห อันนี้ถ้าไปยิงคนนี่เจ็บเลยนะเนี่ย ผมเคยโดนอยู่นะ เป็นไง โอเคคิดว่าน่าจะหมดแล้วผมประมาณนี้ผมคลิปนี้โอ้โหมาดึกมากเลยนะผมโอเคไม่เป็นไร ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ